สวัสดีทุกคนมาพบกับน้องตีในยามเช้าเนาะมื้อนี้น้องตีได้โอกาสได้เลาะตลาดนัดของเชโปนเนาะคนครั้งแรกของซาตีเลยเนาะเฮาสิมาเบิ่งเขาขายของกินของป่าหรือว่าผักต่างๆเนาะทุกคนไปทุกคนเบิ่งนำกัน
หนาวแห้งบ่เดินทางมาแต่เฮือนจักลัก
ลอยไปลักเนาะ
เบิ่งนำกันตลาดเซโปน
กินแตงโมบ่อ้าย มีแต่มีแต่ลูกใหญ่ๆเนาะ ไปแล้วเข้าไปกดเงิน
บ่มีเงินสิกดจั่งใดมาทุกคน ตอนนี้สาวตีพาพี่น้องเลาะตลาดมาแต่ลุ่มพุ่นเนาะเลาะตลาดของชนเผ่าเฮาเนาะเพราะตลาดชนเผ่ามันอยู่มาแต่ลุ่มพุ่นเนาะ
เกือบบ่รอดเนาะหนาว
<laughs> หนาวคักนี่คือบรรยากาศยามเช้าเด้อพี่น้องเด้ออืมโอเคมาเลย
เนาะทุกคนฮอดตลาดนัดเซโปนเลยเด้อมีของป่ามีเป็ดมีไก่
อ่าลองย่างไปเบิ่งอ่า
ขายอะไร
ขายของห้าพันบ่ได้แพง
พูดอะไร
ขายเลยขายรถผักกูดนะกระดังผักกูดแต่กันไหนห้าพัน
กูด
อะไร
เอาสิ <laughs> ตั้งใจ
คือบ่
เอาผักนี่บ่
บัตรนะแอนนั่นน่ะบัตรนะ
อ่าเป็น
เออ
เอาด้วยอีก
ก็ หลายเลยของกิน อ่าเด้อ ขนาดเลย อ่าปลา นี่ ปลาอยู่กัน อ๋อเด้อ ปลาออกหลายๆเลยเนาะ อ๋อตลาดแบบ
ของกินหลายแฮะ
<laughs> เกือบบ่รอดเนาะ จะสิซื้อหยัง
หาหยัง
ปลาย่อน ปลาย่อนนี่ จะเอาบ่ อ่าครับ จะเอาปลากดบ่ ไปเลาะไปเบิ่งกัน <laughs> เดี๋ยวจะน้อยกัน
มาเลย
ปลากด
ฮะ
ไป เลาะไปพุ่น โอ้พี่น้อง ตอนนี้สาวตีอยากกินปลากดนะ หาซื้อปลากดก่อน
มาซื้อคิงแล้วก็ผักเผ็ดดิบนี่
อืม โอ้ หลายขนาดเลยทุกคนเนาะ อ่าจ้ะ ฮะเอาสิ จะเอา
เอ้ยในนั้นก็มันว่าว เออ สามกองสิบพัน
หลายขนาดเลย บ่มีแล้วปลา ปาด
เอาปลา
ลองลองพุ่นบ่ อืม <laughs> หลายขนาดเลย บ่มีครับบ่
บ่มีปลาแล้ว
หลายพุ่นนี่เนาะ หลายพุ่นเนาะ มันเสียกี่เหรอ สงเงียง
สว่าง
สว่างปะ
ใช่ว่าสเงียง
สว่างบ่มีละสงเงียงหาบ่เห็น ไป
ซอย นี่สด
บ่ เดี๋ยวจะพาจะพาถามเขาเบิ่งก่อน
นี่นะ
ไปยกมาดู
นี่ยังบอก
ยกขึ้นมึง
อ้าว
ลอยไป ไปพูด หลายขนาดเลยพี่น้อง นี่ทางนี้ประเภทผักเนาะไปหลายขนาดเลยทุกคน
นี่คือสวนเขาเขาสิขายผักเนาะ เขามีประเภทผักหลายแฮง
ไปครับ
อันนี้เรียกว่านะ
ฮะ เอาวายวะ
นี่
<laughs> คือน้อยเดียวเลยเนาะ เออ
เอาบอมาแต่งถุงสิบครับ นี่ตรงสิบเลย ไม่เขาเลย เอาเพชรเดี๋ยวบ่าว
ประเภทดิบเอาได้ไหม
เอาเพชรนะ
เอาซื้อเด้ เอาเลยเลย
ทงสิบห้าก็บ่ได้นะ
บ่ได้เด็ก
ได้เอาเพชรมาแล้วเด้อ
ได้ขายเมื่อได้ทุนเดียวนะ
เอาได้ไหมวายเพิ่นน่ะ
อ๋อมีหน่อยเดียวเขาก็ขาย
ฮะ บ่อยู่พุ่นของไม่เท่านี่
ของไผ
นี่ของไม่เท่านี่ ใช่วายนะจะขายที่น่ะ ขายหมดแล้วบ่ อ๋อ โอ้ ตัวเก้าสิบพันเนาะ
ชื่อชื่อชอยนะ
<laughs> ซื้อลายแล้ว
อันนี้ยังไง
สิเลาะซื้อหยังแต่ก็ว่ามา
ก็คือ
จริงเหรอ
แม่น
เอานี่ เอาแน่เฮ้ยขาย เพียงเดียวบ่เอาบ่ เดี๋ยวหมดแล้วบ่โอ้ขายดีเนาะ
หลายเลย ได้ยังแน่
ป้าแล้วก็ผักของเพชร
อ่าซื้อยังต่อบัดนี้
บ่ซื้อแล้วเพราะว่าเงินหมดแล้ว
เงินมาเอามาเท่าไหร่ล่ะ
สามแสน
สามแสนกีบ ไป
สิพาทุกคนเมื่อเลยบัดนี้
จางไกลแล้วเดี๋ยวสิจูเลย
เขาขายหอย
ฮะ ใส่
นี่เขาขายหอย
เออถามเพิ่นเนาะถามเพิ่นคันสิเอา บ่แม่นติ
ไม่นะ
มาขอ ไปหอย
คิดว่าหอยเนาะ
ไป
ไกลๆสิทำ
ย่างไปเลยแหละ มะข้อพี่น้องกินแล้วเนาะเคยกินมาแล้วมะข้อ เออง่ายๆมะข้อ พอแล้ว
แต่ง
ฮะ เอามาแต่ง
สิบพันจำทรงสองห้า เดี๋ยวจำทรงสองห้า
ต้นอะไร
สามทงสองห้า นี่ได้มาแต่งแล้วเด้อ ไป